สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน มาพบกับซองสาวปิ่นพาลุยคือเก่าพี่น้อง มาเที่ยวก็บ่ได้ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย มีผู้พาไปเที่ยวเนาะบ่าวโขงกะทำงานเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้สาวปิ่นสิพาไปเบิ่งบรรยากาศบ่อนทำงานบ่าวโขงเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานเพิ่นก็ไปเรื่อยๆดอกบ่อนทำงานเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งบรรยากาศบ่าว
ไป พาสาวปิ่นออกงานพี่น้อง พาสาวปิ่นออกงานมื้อนี้ นี่แหละ เด็กหมาน
สิมาเบิ่งว่าเพิ่นขายหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นพ่อค้าได้พี่น้อง ขายไอติม บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย บ่ว่างเนาะ บ่าวโขงเพิ่นกะเฮ็ดงานพี่น้อง ไปขายไอติมซุมื้อซุมื้อเนาะ สาวปิ่นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง มีหลายรสเด้อพี่น้องเอ้ย ไอติมเพิ่นกะ แก้วละ 10 บาทพี่น้องเอ้ย บ่ได้แพงดอก 10 บาท มาเบิ่งไอติมเพิ่น นี่ก็มีผู้ใหญ่เพิ่นเหมาพี่น้องเอ้ย เหมาไปแจกเด็กๆ อันอยู่โรงเรียนเพิ่นจัดงานเนาะ จัดงานอันกีฬาสี เพิ่นก็เลยเหมาไอติมบ่าวโขงพี่น้อง มาเบิ่งไอติมบ่าวโขงเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นแท่งเป็นแท่งสิพี่น้อง มีหลากหลายสีเนาะพี่น้องเนาะ มีสีเขียว สีเขียวคือชาเขียวเนาะ เขียวอ่อนนี่เป็นชามะนาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สีน้ำตาลนี่คือช็อกโกแลต แล้วก็ไอ้สตรอเบอรี่ วานิลาเนาะ มีสี่ห้ารสพี่น้องเอ้ย นี่สาวปิ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่าวโขงเพิ่นตักไอติมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเด็กๆสิหลายส่ำใดโรงเรียน อยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้เฮากำลังสิไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้ใกล้เวลาอันเพิ่นบอกแล้ว เพิ่นว่าบ่ายโมง เพิ่นว่าบ่ายโมงพอดีเด็กๆกินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นว่า ปิ่นกับบ่าวโขงก็เลยสิไปตักไอติมเนาะ เพิ่นเหมาเรียบร้อยเลยแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปตักให้ซื่อๆเนาะ แล้วพี่น้องเอ้ย การทำงานก็ได้ บางมื้อก็ขายดีอยู่พี่น้อง ก็พอได้เนาะ ก็เรื่อยๆ ไอติมเด็กๆชอบชอบพี่น้อง เด็กๆนักเรียน เป็นได้บ่าวโขง เป็นพ่อค้ากับเป็นอันพนักงานโรงงานอันใดอันตื่นเต้นกว่ากัน
มันก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง เฮาไปขายไอติม เฮาก็มันบ่มีคนคุมเนาะ เวลาเฮาเมื่อยเฮาก็พัก ถ้าเฮาทำงานอยู่กรุงเทพฯ มันก็ต้องทำงานเต็มชั่วโมง จั่งซี้นะพี่น้อง มันได้อย่างเสียอย่างเนาะ แต่ว่าเฮาอยู่นี่มันอยู่ใกล้ เวลาคิดฮอดบ้านเฮาก็เมือได้เลย เมือบ่ต้องข้ามคืน มื้อเดียวก็ฮอด ถ้าอยู่กรุงเทพฯนี่เป็นมื้อ มา
มื้อหนึ่งก็คืนหนึ่งเนาะ
เออ มื้อหนึ่งกับคืนเพื่อสิฮอดบ้าน แต่อันนี้อะมื้อเดียวเนาะพี่น้อง มื้อเดียวก็ฮอดบ้านแล้ว มันดีแบบนี้ การเฮาอยู่ใกล้เฮ็ดงาน
แล้วก็ม่วน
แม่น งานนี้ก็ม่วน พบผู้คนหลาย
แม่น
ก็ม่วน ได้อย่างเสียอย่างแหละ
ได้นับเงินคู่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ย ไปติดตามนำกันพี่น้อง ฮอดโรงเรียน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ
โอเค ได้เวลาแล้วพี่น้อง
ต้องไปก่อนเวลา เวลานัด บรรยากาศตอนเที่ยงพอดี เข้าบ้าน บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาฮอดโรงเรียนแล้วเด้พี่น้อง เออ นักเรียนหลายแฮง กำลังมาต่อแถว
ถ่ายไกลๆที่ก็ได้ ในบรรยากาศเราสิมาฮอดแล้ว
บรรยากาศโรงเรียน
มาจ่ายเงินแล้วนะ
<laughs> อื้อหือ ป๊าด นักเรียนแล่นมาเหรอ โอ้โห
ไอ้ตะกี้มันจะเป็นลมแล้วบาดนี้
เอามาอีกแถวหนึ่ง เอามาอีกแถวหนึ่ง ตัดมา ตัดมา เอาไปสองแถว
โอ้โห อ่ะ ยิ้ม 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 อีก อีก อีกนิดนึง
ใจเย็นๆนะลูกเด้อ
เออ สาวๆ
ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ ได้กินทุกคน เด็กๆ แถวยังยาวอยู่
แต่ดีๆ ได้มันจวกได้แต่ไป มันยืนดีๆ ไม่เอาแล้ว
ไอ้แถวทางหน้าเนี่ยลูก เปลี่ยนกันสลับไปเรื่อย เออ แถวหน้าพี่ มันจังสิได้ลูก โอ้ นั่นแน่ ผู้นี้แน่ เออ เอาทางนี้สี่ แล้วก็เอาทางนั้นสี่ เอาทางนี้สี่ สี่ต่อสี่
สี่แล้วก็สี่
สี่แล้วก็สี่อีก เออ มันจังสิคู่กัน
ไปเลยลูก ไป ตั้งโน่นนะ มาหันให้หลายกว่านี้
ครึ่งแล้วบาดนี้
เบิดแล้วบ่แม่
ยังบ่เบิดแล้ว เอาแล้ว บ่กล้าไปเอาอีก เป็นหยังเขาด่า
เด็กน้อย
เอาเด็กน้อยเนาะ โอ้ กินแล้ว
อะไรใส่ชุดกีฬามาตัวหัก
มันบอกว่าสินกระโปรงจักแพงไปเฮ็ดหยัง
กระโปรงก็บ่มีที่บ่ได้ไปอยู่
เฮ้ย แหม่ มากูก็สิมัดผม กูสิมัดผมจุกให้ตัว
สาวเพิ่น
สีนะครับ ได้บ่
ให้ร้านสาวเยอะๆ
ใกล้จะครบกันแล้วพี่น้องเอ้ย เด็กๆ ใกล้จะ และ
เขียวคัก
เหลือบ่หลายคนแล้ว
บ่ลวก เขียวคักๆ
ร้านเฮานั่นที่นี่นั่นมันบ่มีได้แต่ว่าแม่เพิ่นละผู้แจกเขาแล้วก็เดียวลูก
สองตัว อันเดียวให้เขียนยาววันบ่ข้างหลัง ค่ะ
มื้อไหนทางขวา
ให้เรา
นี่คือหยัง
โอเค ยังไม่ได้กินอันนี้เลย
นมข้น หอมเนย
แต่รสมะนาวเหรอ
ใส่นมแม่ลูกอ่อนก็ไปขอน้ำบาท
เอาแต่รสมะนาว
แซ่บบ่ แซ่บบ่หนุ่มๆ
อันนั้นก็ใส่
แซ่บ
ยังไม่ได้กินเลย
ไม่เคยกินแล้วแซ่บบ่
เคยกินแล้ว
แซ่บบ่
ยังไม่ ยังนะ ยังไม่กิน
คนนี้สอง คนนี้สองเทื่อแล้วบ่นี่
น่าจะสองแล้วบ่
แม่นบ่
แซ่บก็เลยมาต่อใหม่เนาะ
เอ๊ะ ไม่กิน อ่ะ
เราอยู่เหิงเลย
สุกนี่ใจ
อาจารย์มันจะไหลแล้ว
ถึกแล้ว
โอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดจังได๋ก็ได้ให้ปลอดพ่อค้าปลอดภัย พ่อค้า คืออุบัติเหตุพ่อค้าบ่ได้กิน ตักให้กินได้ ตักให้เรียบตักบ่เป็น
โอ้ย ไม่รู้ว่าหิวได้อีกแล้ว
ก็หิวคือกันล่ะ ผู้นั่งเฝ้านั่งเชียร์ก็หิวคือกัน
ต่อไปใส่นมข้น
จะไปเปิดไว้เฮ็ดหยัง
มันเบิดแล้ว
ลูกหลานแม่ก็หิวแล้วล่ะ
สอน
เอาอีก เอาอีก เอาสู้ตามกัน
เอ๊ะ อันนี้ขอใส่นี่ ท้ายด้วยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
นม นมข้น
นมข้นน้ำผึ้ง
ไข่ปลา ไข่อันปลาหางนกยูงมันก็เบิด
นมข้นน้ำ
เอาไปให้แม่ยา มึงนำแม่ยา
อ่ะ ซีมมึงดู ซีมมึงดู แซ่บบ่
เอาอีกโจกหนึ่ง
บ่าวสาวเลย บ่ได้กินซอยจุเว้ยมื้อนี้
เอ้า
เป็นได แซ่บบ่ แซ่บหลาย
อันนุ่มนั่น
เว้ย
โอ้ย เปิดนมข่อยใส่นี่ข่อยสิหัว
เหนียว
เด็กน้อยแตกนี้แซวเลย
บ่ได้แล้วก็ไปซักไว้
มาแล้วบาดนี้ได้บ่บาดนี้โพด โอ้ย แล้วบาดนี้
เต้นยังบ่ฮู้เต้นมันเบิ่งเขาตึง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 
นี่มันตีลงเบิดก็ยังบ่ได้
ยังมาคุยโฉงกันที่ละเฮ้ย ไปแม่เจ้าไปเปิดงานแม่เจ้า มะนาวเลย
คนนี้ต่อรอบสองแล้ว เป็นไดแซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บครับ
สองรอบเลยเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นแซ่บ
กำลังมาเด้อ กำลังมา
รอบสามแหละ ปาโต อร่อยมาก แซ่บแฮง
รอบสามคือสิบ่ถึงติรอบสาม
บ่ถึงบ่ บ่ฮอดคิวซ้ำ เบิดก่อน
ตักเลย ตัก เดี๋ยวสิตักพิเศษขวดนักกีฬา
วันนี้ก็หมด สต็อปก่อน
ใกล้จะครบคนแล้ว
เพราะว่ามันมีบางคนมันสองสามเทื่อ
พ่อค้ามืออันหงิกเลยว่าจัก
ตักมันเลย ตักมันเลย
ไปยืมถาด
มาจอดีๆ ไปยืมถาดคุณครู ไอ้มันบีบจังได๋อ่ะนี่ แม่กูบีบ โอ้ย อ่ะ
ไปไกลเพิ่นนะลูก
พี่ พี่ จะใส่มาไป มันมีสองแถว โอ้ย ไป กูไปทาง
อันนี้ก็อยากเบิ่ง ปวดมือบ่พ่อค้า
ปวด มันไอติมมันแข็ง
หมดไปแล้วจ้า หมดแล้วครับผม
ซื้อแล้ว มันจะมาซื้อ
เป็นไงพ่อค้า ตักไอติมม่วนหรือเมื่อย ทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ม่วนสนุก
โอ้ย ม่วนกินเบิด
ม่วนหลายครับ
ม่วนหลายเนาะ ไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่